นี่เรียกว่าอะไรพี่
ต้มปลา ต้มปลาช่อน
อืม
นี่คือแกงแคกบ แมงวันเยอะหน่อยนะ
มันแค่แค่กบเหรอ
แกงแคกบ วันนี้มันจะออกขมแล้วเพราะว่า มะเขือ
อบได้ไหมอบ
อบอบ แกงแคกบวันนี้ขมแล้วขมมะเขือ เพราะว่าเมื่อวานไม่ไม่ค่อยขมเท่าไหร่มะเขือไม่ออกตอนนั้นไง
อืม
วันนี้พออุ่นมะเขือออก
ก็อยู่
อืม